ตอนที่สอง ป่าที่ไม่รับแขก คืนนั้นเรายังไม่กล้าเดินต่อ ลุงแสงบอกว่าป่าเริ่มแปลกตั้งแต่เจอรอยเท้า ถ้าฝืนเดินต่ออาจพากันเข้าไปลึกกว่าเดิมจนถอยไม่ทัน เราเลยตั้งแคมป์เล็กๆ ใกล้ลำห้วยแคบๆ น้ำไหลช้า ไม่มีเสียงกบ ไม่มีเสียงจักจั่น มีแค่เสียงไม้แตกเบาๆ เป็นระยะ เหมือนมีใครเดินอยู่ไกลๆ แต่พอมองออกไปก็ไม่เห็นอะไรเลย ตาเพียรเอาผงสมุนไพรโรยรอบที่พัก แล้วเอาผ้ายันผูกกับปลายไม้ปักไว้สี่มุม แกบอกสั้นๆ คืนนี้อย่าแยกจากกัน ไม่มีใครถามว่าทำไม เพราะทุกคนรู้สึกเหมือนกัน ว่าป่านี้ไม่ได้อยากให้พวกเราอยู่ กลางดึกผมสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือนมีใครยืนจ้องอยู่ ลืมตาขึ้นมาก็เห็นแค่เงากองไฟริบหรี่ เพื่อนๆนอนกันครบ แต่บรรยากาศมันอึดอัด เหมือนอากาศหนักกว่าปกติ แล้วผมก็ได้ยินเสียง เสียงคนเดินลากเท้า ช้าๆ วนรอบค่าย ผมไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง เพราะเสียงนั้นมันใกล้มาก เหมือนอยู่แค่หลังพุ่มไม้ แต่ไม่มีใครออกไปดู เหมือนทุกคนได้ยินเหมือนกัน และเลือกจะทำเป็นไม่รู้ เช้าขึ้นมา ไอเดชพูดขึ้นก่อนเลย เมื่อคืน ใครเดินรอบค่ายวะ ไม่มีใครตอบ ลุงหมานหน้าเสีย กูได้ยินเหมือนกัน แต่เสียงมันไม่เหมือนคนเดินปกติ มันเหมือนลากอะไรบางอย่างไปด้วย ตาเพียรพนมมือเบาๆ แล้วพึมพำ มันมาดูหน้าแขก เราออกเดินต่อทันที ไม่มีใครอยากอยู่ตรงนั้นนาน ลุงแสงนำหน้าเหมือนเดิม แต่ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง แกหยุดเดินอีก สีหน้าของพรานที่เคยมั่นใจ เริ่มไม่เหมือนเดิม แปลกแล้ว ลุงแสงพูด ผมถาม อะไรลุง แกชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ ต้นนี้ลุงจำได้ เราเดินผ่านมันมาแล้วเมื่อตอนเช้า ไอเดชสวนทันที เป็นไปไม่ได้ เราเดินเป็นเส้นตรง ลุงแสงไม่เถียง แค่เอามีดพร้าขีดรอยที่ลำต้น แล้วพาเดินต่อ ผ่านไปอีกพักใหญ่ เรากลับมาเจอต้นไม้ต้นเดิม กับรอยมีดที่ลุงแสงเพิ่งขีดไว้ ตอนนั้นไม่มีใครพูดอะไร เพราะมันชัดเกินจะปฏิเสธ เราหลงทาง ทั้งที่มีพรานนำ ทั้งที่เดินเป็นเส้นตรง ทั้งที่ไม่มีใครแยกออกจากแถว ตะเพียนพูดเสียงแผ่ว ไม่ใช่เราหลง แต่ป่ามันไม่ให้เราไป จากนั้นป่าก็เริ่มแสดงตัวมากขึ้น เราผ่านฝูงกวางเล็กๆ มันยืนมองเราเฉยๆ ไม่หนี ไม่ตกใจ ตาของมันนิ่งเหมือนของคน ไอ้กล้าพูดเบาๆ สัตว์ปกติมันไม่ยืนจ้องคนแบบนี้ ไม่ไกลจากนั้นเราเจอลิงนั่งเรียงกันบนกิ่งไม้ เงียบสนิท เหมือนกำลังดูขบวนแห่ศพ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงเตือน มีแค่สายตาที่จับจ้อง ผมรู้สึกเหมือนพวกเราไม่ได้เป็นคนเดินป่า แต่เป็นของแปลกที่ถูกป่าดูงาน พอช่วงบ่าย ผมได้ยินเสียงเรียกชื่อ เสียงผู้หญิง เสียงคล้ายเมียผม เรียกเบาๆ พ่อ กลับบ้านเถอะ ผมหยุดเดินโดยไม่รู้ตัว หัวใจมันกระตุกเหมือนโดนดึง แต่ก่อนจะหันไป ผมนึกถึงคำยายคำ ถึงจะเป็นเสียงคนที่รัก ก็ห้ามขานรับ ผมกำมือแน่น กัดฟัน แล้วเดินต่อ พอผมเล่าให้คนอื่นฟัง ทุกคนเงียบไปหมด เพราะแต่ละคนก็ได้ยินเหมือนกัน แค่เป็นคนละเสียง เสียงแม่ เสียงลูก เสียงคนตาย เสียงคนที่ไม่ควรอยู่ในป่านี้ คืนนั้นเรานอนรวมกันแน่นกว่าเดิม และคืนนั้นเอง ฝันร้ายก็เริ่มขึ้น ผมฝันว่าเดินกลับหมู่บ้าน ทุกหลังปิดเงียบ แต่มีควันไฟลอยออกมา พอเปิดประตูเข้าไป เจอเพื่อนทั้งห้าคน นอนเรียงกัน ตาเบิก ปากอ้า เหมือนกำลังจะพูดอะไร แต่พูดไม่ออก ผมสะดุ้งตื่นพร้อมเสียงหอบ ลุงหมานก็สะดุ้งเหมือนกัน ไอเดชเหงื่อท่วมตัว ไอ้กล้านั่งกอดเข่า ตาเพียรหลับตาแน่น เหมือนกำลังสวดอะไรอยู่ในใจ ลุงแสงพูดเสียงแหบ ฝันเหมือนกันใช่ไหม ไม่มีใครต้องตอบ เพราะแววตาทุกคนมันฟ้องหมดแล้ว ตาเพียรพูดช้าๆ ถ้าฝันเหมือนกัน แปลว่ามันไม่ได้เป็นแค่ฝัน แต่มันกำลังเตือน ผมนั่งกอดเข่า มองเข้าไปในความมืดของป่า ตอนนั้นผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า ป่านี้ไม่ได้แค่ไม่ต้อนรับแขก แต่มันกำลังเลือกอยู่ว่า ใครควรกลับออกไป และใครควรอยู่ที่นี่ตลอดกาล